ยืน1ถึง3
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการยืน1ถึง3สวัสดีครับ ทุกวันอังคารเวลา 20:05 น.ทางช่อง WorkPoint ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวของเราเกี่ยวกับคู่รักครับมาเป็นคู่ไม่ได้ธรรมดาคุณผู้ชมต้องใช้พลังกันด้วยเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวรู้กันแน่แต่ตอนนี้ไปพบกับนักสืบของเรากันก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และขอต้อนรับสมาชิกใหม่อาไก่สมพลครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เกี่ยวกับคู่รักจอมพลัง
ยังไงจอมพลังยังไง
วันนี้วิธีการตัดสินของเราครับคือจะให้ผู้ชายนะอุ้มแฟนให้ได้นานที่สุด ถ้าผ่านไป2 นาทีแล้ว ยังไม่มีใครยอมจะต้องมีการสควอตครับคุณผู้ชมครับ พอสควอตเสร็จแล้วถ้ายังไหวอยู่จะต้องยกขาข้างเดียว หัวข้อจัดอันดับของเราในวันนี้คือ ยืนหนึ่งหนุ่มจอมพลังที่อุ้มแฟนได้นานที่สุดครับ
หนุ่มจอมพลังปริศนาคนที่2เขาคือคุณพลนักธุรกิจหนุ่มผู้มีใจรักในการออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กบวกกับการได้คู่รักเป็นอดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยคอยแนะนำวิธีการออกกำลังกายจึงทำให้เขาทั้งคู่ดูแข็งแรงมากๆเลยล่ะครับ
และนี่คือปริศนาของเราทั้งหมดนะครับ ไป ทำความรู้จักกันก่อนเลยนะฮะคู่ที่2ครับเชิญ
สวัสดีครับผมชื่อพลครับ
พี่พล
ทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะนนดาอำมานะคะเป็นอดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยแล้วก็เป็น Celebrity Trainer เป็นเทรนเนอร์ประจำตัวของพี่แอนทองประสมค่ะ
นี่ เป็นไง
ดูแข็งแรงมากดูแข็ง
เอาละ เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับพี่บอลมาก่อนเลยคุณจะทดสอบใครยังไง
เพราะวันนี้ทั้ง4ท่าน
ครับ
ผมอยากจะดูว่าใครที่มีพละกำลังที่รู้สึกว่าแข็งแรงสุภาพบุรุษ
ครับ
นะฮะอยากทดสอบแต่ละท่านเลย
ท่านที่2เลย
ลุงพล
คุณพลคุณพลครับเชิญมาเลยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่ สายนักธุรกิจนะฮะ เมื่อกี้เขาโชว์สตันแมนไปคุณพลจะโชว์อะไรครับ
ผมมาสายกีฬานะครับก็คือเล่นกีฬาทุกอย่าง ก็จะขอท้า พี่แจ๊ดกับพี่ไก่
ให้ทำอะไรฮะ
ชักเขยอนะครับฟังจบชักเขยอ
ชักเขยอ
ชักเขยอ
ชักเขยอยังไงฮะหมายว่าเขาสองคนคุณพลคนเดียว
เขาทีละคนแต่ผมขอมือเดียว
ผมสองมือ
ถ้าเอาเจ๋งจริงกับคิดไหมล่ะเอาปะล่ะ
เอาลองดูคุณเอาเท่าที่ไหว
ฉันจะไม่ตัวปิวใช่ป่ะ
ไม่ใช่เอาเท่าที่ไหวเดี๋ยวผมจะ
ช่วย
บังคุณไว้ไง
โอเคได้ค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว one two three สู้ๆค่ะพี่สู้ๆ
มือเดียวโอ้โห
มือเดียวเนี่ย
เฮ้ยคุณแกล้งวะเนี่ยแกล้งไม่แกล้งเนี่ยเดี๋ยวมือ
ระวัง
พอแล้ว
นี่คือทิ้งน้ำหนักทั้งตัวแล้วนะ
พอแล้วพอลูกพอแล้วบอกว่าพอแล้วพอแล้วเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมลูก
เราพอแล้ว
ผมขอลองได้ไหม
บ้าตัวขนาดนี้พี่พลเขามือเดียวเหรอ
Ten Fight Ten กับผมใครก็ได้มาเถอะ ผมจะไปดูให้ดู
อ่ะคุณผู้ชมครับลองดูนะฮะคุณพลกับพี่บอลนะครับพร้อมแล้วไป เอาเดี๋ยว มือเดียวนะมือเดียวนะไปแล้ว
โอเคนะเฮ้ย
เอาไปเลยเอาไปเลย เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน
โอเคโอเค เอาล่ะพี่พลครับมาตรงนี้พอหายเหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะดูเป็นนักธุรกิจนะครับออกกำลังกายวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ
3-4 ชั่วโมงทุกวันป่ะฮะ
อ๋อประมาณอาทิตย์ละ3 ถึง 3 วันครับ
อย่างน้อย3วันกับเคยเป็นนักกีฬามาก่อนไหม
อ๋อผมเคยทั้งเตะบอลทั้งวิ่งแข่ง เล่นแข่งบาสอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าพออายุมากขึ้นก็เลยเปลี่ยนไปเล่นแบด
โอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พลครับ เมื่อกี้รอบที่แล้วเราชมความสามารถแบบคนเดียวแล้วคุณคริสคุณอยากดูอะไรอีก
คือจริงๆมันเลือกยากเพราะทุกคนแข็งแรงหมดเลยค่ะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมจะเห็นความสามารถเขากับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้อยู่แล้วค่ะคริสขา
ได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพลไหม
ลุงพลเลย
คุณพล
เพราะว่าคุณพลเนี่ยสงสัยอยู่คิดไม่ออกว่าเขาจะอยู่อันดับไหนขอรับชมหน่อยได้ไหมคะคุณพล
ได้ครับ มาเลยฮะคุณพลครับมาเลย มาเลยฮะคุณพลฮะเมื่อกี้เนี่ยเขาโชว์คู่กันเป็นสตัน
ครับ
ของคุณพลเนี่ยจะเป็นโชว์อะไรดีฮะ
ก็โชว์ประมาณเป็นการโชว์ความสามารถใช้กล้ามเนื้อในการควบคุมร่างกาย
ทำยังไงฮะใช้กล้ามเนื้อยังไงฮะ
เล่นแบบการออกกำลังกายด้วยการใช้แรงเยอะๆหน่อยนะ
ใช้แรงเยอะๆหน่อย
ก็ใช้การทรงตัวการอะไรพวกนี้
ไม่รู้นะฮะเดี๋ยว
พื้นเหรอ
เดี๋ยวดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกันว่าเขาทำอะไรนะฮะอ้าวเชิญเลยครับเชิญมา มาแล้วนะคุณเชอรี่มาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่กำลังทำอะไรฮะ
เราจะเป็นการฝึกแอคโคโยคะค่ะ
แอคโคโยคะหลายท่านอาจจะแอคโคโยคะคืออะไร
ก็คือมันจะเป็นศาสตร์โยคะชนิดหนึ่งบวกกับท่ากายกรรม แล้วก็จะเป็นเน้นการเล่นที่ต้องมี partner มีคู่นะแล้วก็เป็นการบำบัดร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่ามันจะมีการยก
ใช่ค่ะก็คือข้างล่างเนี่ยจะเป็น the base ก็คือจะเป็นฐานพี่พลจะเป็นฐานแล้วก็ตัวบินคือคนที่อยู่ข้างบนเนี่ย จะเป็น flyer ค่ะเป็นคนที่แบบ เอาไว้ให้คนข้างล่างนี่แบบอาจจะถีบหรือทำท่าอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบว่า
ใช่
ท่าแบบสวยๆแต่ข้างล่างนี่คือฐานต้องล็อกไว้นะ
ใช่ค่ะ
เอางี้
แล้วคุณอยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่รู้
เฮ้ยไม่ผมก็นึกว่าไอโคโยคะที่แจ๊คจะทำให้ผมดู
ทำยังไง
ไอโคโยคะยังไงนะ
ถ้าโยคะธรรมดาก็โยคะ
ไอโคโยคะ
โยคะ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 
อ่ะสตันป้าต่อ
มาแล้วนะครับ นี่คือแอคโคโยคะนะครับท่าที่1ครับมาแล้ว
โอ้ยแข็งแรงว่ะ
โอ้โห เอาหัวลงไปด้วยนะฮะเมื่อกี้ นี่ท่าแรกนะท่าที่1นะต่อได้เลยครับพร้อมแล้วต่อเลย
นี่คือ คุณแฟนเป็นครูใช่ไหมคะ
ครูใช่
เอาขาชน
โอ้ โหนี่แตะกันไว้ด้วยนะ นี่เป็นท่าที่2นะฮะ ต่อเลยเป็นท่าที่3ครับ
ต้องรีบนะโอ้โห
แข็งแรง
โอ้ยเสียว
โอเค
แข็งแกร่งแข็งแรงมาก
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี่ดูแล้วเหมือนง่ายนะ แต่บอกเลยว่าเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนอย่างเมื่อกี้เนี่ยแทบจะไม่ขยับเลย
คือถ้าในความคิดเห็นของเรานะ
ครับ
เรายังไม่เห็นท่าที่เขาใช้เป็นพวกแบบว่าแรงแขนหรืออะไรเท่าไหร่อ่ะส่วนใหญ่จะมาจากแกนลำตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เห็นท่าที่โชว์แรงที่มาจากบ่าไหล่หรือ headstand หรือว่าอะไรก็ตามทีเนี่ยก็เลยยังมีความรู้สึกว่าแข็งแรงจริง
ครับ
แต่ไอ้กล้ามแขนเนี่ยที่จะยกแฟนเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าท่านอื่น
ๆวันนี้คิดว่าคนนี้ยืนหนึ่งไหมฮะ บัฟหน่อยบัฟหน่อย
คือถ้าเทียบความฟิตแล้วเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะอายุเยอะมากที่สุดในนี้ก็ได้
ครับ
แต่ด้วยความฟิตความแข็งแรง heart rate ดีด้วยความที่ว่าเล่นกีฬายิ่งหลายชนิดเนี่ยยิ่งต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเยอะอย่างที่บอกว่าตัวเชอรี่เองเนี่ยเป็นแบบสาย weight เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเล่นแบบแทบจะใกล้เคียงกับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยเลย
ขอบคุณคุณเชอรี่แล้วก็คุณพลนะครับเชิญเลยฮะ ไม่เป็นไรเอาของตั้งไว้นี่เลยมา ต้องเลือกแล้ว อันดับ3พี่บอล
ผมขอให้ อาไก่ อาไก่ครับ
ถ้าผิดนี่โดนคนเดียวเลยนะ
ขออนุญาตวิเคราะห์อย่างนี้นะฮะสายวิ่งเนี่ยกล้ามเนื้อเราแข็งแรงจริง
วิ่งออกกำลังกาย
วิ่งออกกำลังกายจริงๆแต่ว่าเราจะวิ่งแบบ heart rate เราเนี่ยจะแข็งแรงมากนะฮะกับกล้ามเนื้อเราเนี่ยถ้าเทียบกับ heart rate เราเนี่ย heart rate เราจะดีกว่ากล้ามเนื้อหมายความว่าถ้าเป็นการยกอะไรเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าพวกสายที่อยู่ในยิม
แปลว่าอาไก่เลือกอันดับ
3 คือพี่พลครับ
เอาละครับเลือกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา กลับเข้าสู่รายการยืน1ถึง3ครับคุณผู้ชมครับหัวข้อของเราในวันนี้คือยืนหนึ่งหนุ่มจอมพลังที่สามารถอุ้มแฟนได้นานที่สุดและทีมนักสืบของเราเปลี่ยนอันดับแล้วนะฮะอันดับที่3เลือกเป็นคุณพลครับจะใช่หรือไม่ครับมา
ลุงพล
ตอนนี้ยังไม่ถูกเลย
ลุงพลลุงพล
ลุงพล
สักตำแหน่งนะครับ
ลุงพล
ลุงพล
มาดูกัน
ลุงพล
ลุงพล
สำหรับนักสืบคนใหม่อาไก่ของเรานะครับเลือกอันดับที่3
ลุงพล
ลุงพล
ลุงพละพร
ลุงพล
ลุงพละ
และคำตอบนะครับ
ลุงพลลุงพล
คำตอบนะครับ คำตอบครับ
ถูกถูก ถูก ถูกเฮ้ย
ผิดนะครับเอา เรียบร้อยทีมนักสืบ
เจแปนเธอแหละ 3
งานนี้หนักอีกแล้ว
ยาก
สมาชิกใหม่มาแล้วอาจจะทายผิดก็ได้นะครับอาไก่
เดี๋ยวให้สมาชิกเก่าช่วยวิเคราะห์หน่อยนะฮะ
โอ้ยสมาชิกเก่าก็ไม่เคยถูกเลยครับ
กลับเข้าสู่รายการยืน1ถึง3ครับคุณผู้ชมครับกับการจัดอันดับหนุ่มจอมพลังที่สามารถอุ้มแฟนได้นานที่สุด
ครับ
ตอนนี้ทีมนักสืบไม่สามารถทายถูกสักอันดับเลย
นั่นน่ะสิ
แต่ต้องมาจัดอันดับกันผมย้ำอีกครั้งถ้าคุณจัดอันดับผิดมีทำโทษนะครับ ทำโทษครับเอาล่ะไม่รู้นะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องจัดอันดับกันเลยครับเชิญ
ที่ผ่านมาเราหลอกเขาไปแล้วเอาของจริงเลย
ค่ะ
เอาของจริงเลย
คุณแมนเบอร์ 1
พี่บอลเอาเลย
นี่
เลือกเลยนะ
เลือก
คุณเลือก
ลุย
ใครนะคุณแมน
คุณแมนเบอร์1
แมนเบอร์หนึ่ง
เพราะอะไร
เพราะว่าคุณแมน balance ดี2 นาทีเนี่ยทุกคนอุ้มได้หมดแต่พอเริ่ม squat ปุ๊บต่อไปเป็นขาเดียวคุณแมนทำได้เพราะว่าแฟนเขาอะเต้นเป็นด้วยจะช่วย
ใช่
balance
เพราะฉะนั้นคุณแมนเป็น
อันดับ
เบอร์
อันดับที่ 1
1
หนึ่ง
ครับน้องแมนครับเชิญเลยไปเลยฮะอันดับ2ต่อเลยครับมา
อันดับ2เนี่ย พลาดมาจากตอนแรกคิดว่าคุณจ๊อบจะเป็นอันดับ3หรือเปล่าแต่ตอนนี้พอไม่ใช่อันดับ3คุณจ๊อบต้องขึ้นมาเป็นอันดับ2
แล้วนี่คุณมองข้ามน้องเจแปนไปได้ยังไงเนี่ย
เจแปนเหมือนทางรายการเชิญมาให้เก้าอี้มันไม่ว่างเท่านั้นเอง
ไม่แล้วเจแปน2ไม่ได้แล้วเพราะว่าทั้งสองคนนั้นน่ะเขาไปอยู่3แล้วซึ่งไม่ใช่3เลย
ถูก
ใช่
เขาก็ต้องไปอยู่ประมาณไป3แทนเจแปนต้องอยู่แถว 3
เพราะฉะนั้นอันดับที่2คือ
คุณจ๊อบค่ะ
คุณจ๊อบครับเชิญครับไปขึ้นอันดับ2เลยฮะ
จริงๆอยากให้เจแปนอยู่4แต่ว่า พี่พลอยู่3ไม่ได้แล้วไง
เฮ้ยเขาดูถูกเรามากนะเจแปน
ใช่ ไม่ได้
อ่ะน้องเจแปนครับอันดับที่3ครับ
โอ้ดูทำท่าดูทำท่า
นั่นก็หมายความว่าคุณพลอยู่อันดับที่4แต่แฟนเขาเนี่ยคือเป็นถึงนักเพาะกายทีมชาตินะ
แต่หุ่นเขาแน่นนะ
เขาอุ้มแฟน เขาอุ้มแฟนเขาไม่ใช่แฟนเขาอุ้มเขาพี่
อ๋อคุณกำลังจะบอกว่าคือคุณพลเป็นคนอุ้มใช่ไหม
ใช่
มาดูนะครับคุณผู้ชมครับนักสืบของเรานะฮะการจัดอันดับที่ผ่านมาไม่ถูกเลยสักตำแหน่งเดียว
แต่ถ้า ถูกหมด
คุณโดนทำโทษนะ
พี่ซีโดนนะ
ผมยอมก็ได้ถ้าถูกนะถ้าถูกนะ
โอเค
มาดูนะครับว่ายืนหนึ่งหนุ่มจอมพลังที่สามารถอุ้มแฟนได้นานที่สุดจะเป็น ใครมา จะถูกเลยไหมคุณผู้ชมฮะจะถูกเลยหรือไม่ น้องแมนครับ
ถูก
อันดับที่3น้องเจแปน และอันดับที่4
ถูกแน่นอน
หลอกป่ะ
ถูกแน่นอน ถูก
พยานนี่นะ
ถูกแน่นอน
คำตอบครับ
ถูก
มา เรียบร้อยผิดนะครับคุณผู้ชมในที่สุดนะคุณก็โดนทีมงานแกง
เฮ้ยตกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเบาไปเบาไป
เราต้องเขาทำโทษ
ไอ้แจ๊ผู้หญิงไอ้เขาผู้หญิง
วันนี้ไปกินกบทอดน้ำปลากัน
เขาผู้หญิง
กระโดดเป็นลิงกระโดดตีเขาอีก
ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ อันดับที่ถูกต้องเป็นแบบนี้ครับ โอ้อันดับที่1นะครับคือน้องจ๊อบของเรานะครับอันดับที่2คุณแมนอันดับที่3น้องเจแปนและอันดับที่4คุณพล มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเราจะทดสอบโดยการอุ้มผ่าน2นาทีไปแล้วถ้ายังไม่มีใครลงจะทำการสควอตแล้วยังไม่ลงกันอีกจะต้องยกขาเดียวแล้ว
คือที่จัดห้องมีโต๊ะข้าวโต๊ะเตียงนอน
ฮะ
ชนะโยคะ
ลุงพล มาเรามาดูครับคุณพลนะครับสามารถอุ้มแฟน ได้นานกี่นาทีครับเชิญ มาแล้วนะครับเริ่มแล้วพร้อมกันเลยนะครับ คุณผู้ชมดูดีนะฮะคุณพลอยู่ คนที่2นะครับจากซ้ายมายังดูขาเริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้วนะฮะดูนะผ่านไปแล้ว3นาทีครึ่งดูขามันยังไม่ค่อยไหว ไหวไหมไหวไหมไหวไหมไม่ไหวแล้วนะฮะ โอ้โห และอันดับที่4นะครับคุณพลสามารถอุ้มแฟนได้นานถึง3นาที36วินาที คุณพลครับเชิญตรงนี้หน่อยฮะเป็นยังไงเมื่อกี้ดูผมยังเห็น คุณพลยังยิ้มอยู่เลยนะแต่พอสักพักเนี่ยเริ่มอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนั้น
ต้องยอมให้กับ อายุอานามของรุ่นน้องเขาครับ
อายุเกี่ยวไหมเกี่ยวเหรอ
เต็มๆเลย
เต็มๆนะ
เต็มๆ
เริ่มล้าตอนไหนฮะ
ประมาณนาทีที่3กว่าๆแล้วๆผมอยากให้น้อง3คนลงเพิ่มน้ำหนักแฟนสักคนละ20
นาทีที่3กว่า
โล
เพราะอันดับที่4คุณพลทำให้ได้3นาที36วินาที
ครับ
ยืน1ถึง3